หน้าแบบ เนสพี่บอยมา อ๋อจริงเหรอบอยปกรณ์เชื่อมาเหรออ๋ออ๋อบอยปกรณ์
นี่นี่นี่ไปถีบลงละ
จริง มาจริงเหรอ ไม่เห็น จริงเหรอ
เขายืนอยู่ตรงนั้นไง
ไม่ได้มอง
เน็ตเดินเร็วๆเลยรีบพี่บอย
ก็เพิ่งกลับมาเปล่า
ไม่ไปไปแล้วไงที่ ใส่หมวกดำนะใส่หมวกดำนะ
เอาวิ่งเร็วกว่า เนทวันนี้ชุดสวยนะเนทได้อยู่ เนทพร้อมพร้อมเลย
เน
ทลูก
โอ้ยถ้าน้ำเนทแต่ถ้าน้ำเอาเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันหนัก
เอาน้ำออกมาดีกว่า
เผื่อเขาไม่ให้
เดี๋ยวที่เหลือพี่ให้พี่ดูพรุ่งนี้แล้วกันเพราะยังดูไม่หมดพรุ่งนี้
เนี่ยต้องยื่นบัตรประชาชนให้เขาอีกไหม
ใช่ใช่ยื่นค่ะ
ฮะขึ้นนะ ไม่มีแน่ใจครีมเฟิร์มไม่มีโอ้ยอยู่ทั่วหมดข้างในหมด
เออ
เฮ้ยจริงๆไม่เคยโดนตื้นอยู่แล้ว
จ้า
ฝากวันใหม่ด้วยนะคะ
วันใหม่มา วันใหม่มาเปล่าเนี่ย
โอ้เดี๋ยวข้างในดีกว่า
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เดี๋ยวบอกอีก bye bye
บายลูก
bye bye สวัสดีค่ะ เดีย ใส่ข้างในนะเดีย